เราถึงพบไข้เลือดออกเยอะในเด็กเพราะเด็กเนี่ยเขานอนกลางวันความอันตรายของมันคือเมื่อคนไข้บางคนจะเข้าสู่ภาวะช็อกเรายังไม่รู้ว่าทำไมร่างกายแต่ละคนน่ะ react ต่อเชื้อไม่เหมือนกัน
เวลาติดไวรัสไข้เลือดออกติดซ้ำอะค่ะอาการจะรุนแรงขึ้นอันนี้ถูกต้องไหมคะแล้วมันมียาต้านไวรัสไข้เลือดออกเลยไหมคะ
ครับ ครับ ตอนนี้ยังไม่มี
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการประชาเชื้อรายการที่จะนำความรู้เรื่องเชื้อโรคมาเล่าสู่กันฟังนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับโรคที่พอถึงหน้าฝนเนี่ยเราก็จะนึกถึงนะคะแล้วก็เป็นโรคที่หลายคนก็จะคุ้นหูเป็นอย่างดีก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านไวรัสวิทยาโดยเฉพาะไวรัสไข้เลือดออกมาเล่าสู่กันฟังนะคะขอต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์จตุรงค์เสวตานนท์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็พูดคุยเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกคำถามแรกเลยค่ะอาจารย์ไข้เลือดออกเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะทำไมเราถึงเป็นไข้เลือดออกคะ
ครับก็คือไวรัสไข้เลือดออกอะครับก็คือเราเป็นไข้เลือดออกจากการที่เราโดนยุงที่ติดเชื้อกัดนะยุงที่จะนำเชื้อไข้เลือดออกได้เนี่ยก็เป็นยุงชนิดที่เรียกว่ายุงลาย
ค่ะ
นะครับก็จะไม่เหมือนยุงรำคาญสีดำทั่วไปคือไม่ใช่ยุงทุกชนิดละกันที่จะนำไข้เลือดออกได้แล้วยุงนั้นเนี่ยก็ต้องเพิ่งไปกัดหรือรับเชื้อไข้เลือดออกมาด้วยนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ
ยุงกัดพี่ปุ๊บเรามากัดน้องอาจารย์ทันทีเลยเนี่ยแล้วอาจารย์จะได้เพราะจริงๆแล้วว่ายุงมันก็คือรับเชื้อเข้าไปนะครับเชื้อก็ต้องไปเพิ่มจำนวนในตัวยุง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อาจจะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดเชื้อจะไปอยู่ที่ต่อมน้ำลายของยุงนะครับเวลายุงที่กัดเราเนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำลายลงมาด้วยนะครับเชื้อก็จะอยู่ในน้ำลายเพราะฉะนั้นเราก็จะรับเชื้อจากทางนั้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ ยุงลายเนี่ยไม่ได้เฉพาะเป็น ยุงที่นำโรคเฉพาะไข้เลือดออกอย่างเดียวมันก็มีเชื้อไวรัสชนิดอื่นด้วยอย่างเช่น
อืม ค่ะ
ชิคุนกันยาไข้ปวดข้อยุงลายอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราอาจจะไว้เล่าใน episode อื่น
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับหรือซิก้าโรคไข้ซิก้านะครับก็เป็นญาติของไข้เลือดออกเหมือนกันเนี่ยสมมติวันนี้ถ้าเราโฟกัสเรื่องไข้เลือดออกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เหมือนโฟกัสเรื่องยุงด้วยเป็นหลักเพราะจริงๆแล้วเนี่ยครับเหตุผลที่บอกว่าพบในหน้าฝนเยอะเพราะว่ายุงลายนะครับเป็นยุงที่เขามีธรรมชาติในการวางไข่ในน้ำนิ่งน้ำขังที่สกปรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้าฝนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดน้ำนิ่งขัง
อืม ค่ะ อ่า อืม
นะครับในบริเวณต่างๆเยอะเลยใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างชุมชนเมืองเนี่ยมีถุงพลาสติกมีอะไรทิ้งเอาไว้น้ำขังได้ปุ๊บยุงลายไปขังได้
ค่ะ ค่ะ
ไปไข่ได้นะครับแล้วก็แพร่พันธุ์ได้นะครับทีนี้ยุงลายเนี่ยสมมุติยุงลายที่กัดเราแล้วนำเชื้อมาให้เราจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
จะเป็นยุงลายตัวเมีย
อ่า
ยุงลายตัวเมียเท่านั้นที่จะดูดเลือดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเป็นยุงลายตัวเมียปุ๊บเนี่ยก็จะมีไข่จริงๆไข้เลือดออกไวรัสไข้เลือดออกเนี่ยก็ไปสู่ล
ค่ะ อืมู
กน้ำยุงลายได้ด้วยเพราะฉะนั้นไข้เลือดออกก็จึงอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเราเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วความขึ้นลงของไข้เลือดออกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
ปริมาณยุงหรือที่เราเรียกว่าเวกเตอร์
ค่ะ
ครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าอันนี้ยุงตัวผู้ยุงตัวเมียคะอาจารย์
อ๋อเรารู้ไม่ได้หรอก <laughs> คือคงมีคนบอกได้คงมีคนบอกได้นักแมลงอะไรอย่างเงี้ยเขากีฏวิทยาเขาคงบอกได้แต่เราคงแยกไม่ได้ครับแต่ว่าธรรมชาติของยุงลายก็คือ
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะอาจารย์
เขามักจะหากินเวลากลางวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราถึงพบไข้เลือดออกเยอะในเด็กเพราะเด็กเนี่ยเขานอนกลางวัน
ค่ะ อ่า
เหมือนเป็นเป้านิ่งใช่ไหมเป็นเป้านิ่งปุ๊บบ่ายๆกลางวันถ้าไม่กางมุ้งไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียบร้อย
อ๋อค่ะ
นะครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่ามี ไวรัสชิคุนกุนยาซิก้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาการที่เราเป็นไข้เลือดออกค่ะติดไวรัสไข้เลือดออกมันแตกต่างจากอาการของการติดเชื้อไวรัสอื่นยังไงคะอาจารย์
ครับ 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 อ๋อแรกๆบอกไม่ได้เลยครับก็คือโรคติดเชื้อไวรัสก็มีไข้อย่างเงี้ยครับมีไข้ตัวร้อน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับพ่อแม่อาจจะพามาวันที่3อาจมีลูกเป็นไข้มา 2-3 วันแล้วกินยาลดไข้นะครับอาการ ไม่ดีขึ้นไข้เฉพาะลดเฉพาะช่วงกินยาสัก
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาไข้สูงใหม่สมมุติถ้าเกิดมาหาคุณหมอเร็วประมาณ3
อืม
วันเนี่ยคุณหมออาจจะบอกยาก
อ่า
ฉันจะให้ไปเจาะเลือดตรวจเนี่ยบางทีมันก็อาจไวรัสมันยังเพิ่มจำนวนไม่สูงพอที่จะตรวจพบได้ด้วยก็อาจจะบอกงั้นกลับไปบ้านเอายาไปทานต่อนะเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไข้ยังสูงอยู่อีก5วันเนี่ย
อืม
ก็ค่อยกลับมาใหม่
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้มันก็มีความท้าทายอยู่ซึ่งมันก็ยังเป็นคำถามสำคัญในการวิจัยคือ บางที5วันน่ะมันก็อาจจะไม่ทัน
อ่า
ในบางกรณี นะครับคือบางทีถ้าเกิดถึงขั้นเข้าสู่คือไข้เลือดออกเนี่ย ความอันตรายของมันคือเมื่อคนไข้บางคนจะเข้าสู่ภาวะช็อก
ค่ะ
ทีนี้พอเข้าสู่ภาวะช็อกเนี่ยคือมันก็จะดิ่งเร็ว
ค่ะ
นะครับคือถ้าเกิดพามาไม่ทันบ้านอยู่ไกลอยู่ชนบทห่างไกลเนี่ยบางทีลำบากเป็นสิ่งที่ท้าทาย
ค่ะ ค่ะ
ในการพัฒนาว่าเราจะบอกได้ยังไงนะว่าสมมติคนไข้มาหาในวันที่3
อืม
ของการเป็นไข้เลยตรวจเลือดหรือตรวจอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกได้ว่าจะเป็นหนักหรือเป็นเบาอย่างเงี้ยครับหมอก็จะได้สบายใจว่าอ๋อคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นหนักขึ้นก็เอานอนโรงพยาบาลได้เลยอะไรเงี้ยดูอาการต่ออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด
ค่ะค่ะ อา ค่ะ
สามารถบอกได้ว่าอันนี้ไม่เป็นไรเป็นไข้เลือดออกจริงแต่ว่ายังไงก็ไม่น่าจะเป็นหนัก
ค่ะ
นะครับก็ให้กลับบ้านได้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เนี่ยมันก็ยังเป็นอยู่ยังอยู่ในขั้นที่เรายังไม่รู้ว่าปัจจัยไหนหรือ
อา
marker อะไรที่จะเป็นตัวตรวจและบอกได้
อืม ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเวลาไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอให้ทานพาราหรือให้แค่น้ำเกลือคือคุณหมอไม่ได้รักษาผิดถูกไหมคะ
ใช่มันก็คือน้ำเกลือก็คือหมายถึงว่าสมมติถ้าเกิดเด็กเป็นไข้อย่างเงี้ยครับหรือเรากินไม่ได้เนี่ยมันก็มาช่วยทดแทนใน
ค่ะ อา
พลังงานอาจจะเป็นน้ำเกลือแร่ที่มีผสมน้ำตาลด้วยหรืออะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อนแล้วก็การที่ไม่ให้ยาปฏิชีวนะก็ถูกแล้วเพราะว่าไข้เลือดออกเป็นไวรัสไม่สามารถที่จะรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่บอกว่าเราก็กินยาพาราไปซึ่งปกติเนี่ยครับตัวไข้เลือดออกเองเนี่ยถึงแม้เราเป็นเนี่ยเราก็ไม่ต้องตกใจน้อยกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
1% ที่จะมีอาการช็อกรุนแรง
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเอาถ้าเกิดเราคิดภาพกว้างคือ 100 คนเนี่ยนะครับที่ถูกยุงที่มีเชื้อกัดเนี่ย
ค่ะ
จะมีอาการจริงๆอยู่ประมาณ 20 ไม่เกิน
อา
20-25 คน
ค่ะ
นะครับก็อาการก็คือมีไข้
อืม
นะครับ อาจจะมีจุดเลือดออกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะหายได้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับน้อยกว่า 1% คือประมาณน้อยกว่า1คนนะครับที่จะมีโอกาสจาก100คนที่จะมีโอกาสที่จะ
อืม
ช็อกแต่เราก็ไม่อยากให้ใครเป็น
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็มีการคำนวณมาเนื่องจากเราอย่างที่เกริ่นไปข้างต้นว่าตัวไข้เลือดออกเนี่ยไปตามยุง
อืม อืมค่ะ
นะครับ ยุงเนี่ยทั่วโลกสมมติในเขตแถบเขตร้อนนะครับประมาณประชากรประมาณครึ่งโลกที่อยู่ใน
ค่ะ
area ที่เสี่ยงต่อการที่จะได้รับเชื้อไข้เลือดออก
อา
นะครับใช่ไหมแถบทั้งแอฟริกาทั้ง
ค่ะ
อเมริกาใต้อย่างเงี้ยก็เป็นแหล่งเหมือนกันแล้วรวมไปถึงเอเชียด้วยเนี่ย
ค่ะ มันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมคะที่ทำไมคนคนนี้ถึง แทบจะไม่มีอาการอะไรหรือบางคนมีอาการหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่อันนี้มันก็เป็นคำถามวิจัยที่สำคัญอีกอันหนึ่ง
อืม
ครับว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คนคนนี้ ไม่เป็นหรือเป็นไม่เป็นเลยคือเชื้อมาปกป้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออีกคนนึงคือ
ค่ะ
ได้รับเชื้อปุ๊บเป็นหนักเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็คงเป็นปัจจัยกรรมพันธุ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าถ้าพ่อแม่เคยมีประวัติเป็นไข้เลือดออกรุนแรงลูกจะเป็นคือมันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆอะ
อ๋อ
factor ไหนที่ไปกระตุ้นนะครับแต่เท่าที่เข้าใจกระบวนการของการเกิดโรครุนแรงนะครับมันจะเกิดจากการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่เยอะเกินไป
อา อา
ใช่ไหมครับเหมือนกับว่าระบบภูมิคุ้มกันถ้าสมดุลเนี่ยมันก็จะทำให้เรากำจัดเชื้อโรคได้นะครับถ้าเกิดมันเยอะเกินไป
ค่ะ
เหมือนกับว่า มีโจรเข้าบ้านคนเดียวเผาบ้านเลยอะไรแบบนี้ครับแทนที่ว่าจะใช้คนเข้าไปจัดการหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ว่าทำไมร่างกายแต่ละคนน่ะ
อืม
react ต่อเชื้อไม่เหมือนกัน
ค่ะแล้วที่เราเป็นที่ตุ่มแดงๆนี่เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ตุ่มแดงๆก็คือเขาเรียกว่าเป็นจุดเลือดออกครับคือลักษณะหนึ่งของไข้เลือดออกเนี่ยที่จะทำให้แพทย์นึกถึงได้คือเวลาตรวจเลือดเนี่ยครับเกล็ดเลือดจะต่ำลง
ค่ะ ค่ะ
เยอะนะครับซึ่งถ้าสมมุติคุณหมอสงสัยสมมติมีไข้มาเจาะเลือดดูเพื่อที่ตรวจ
ค่ะ
complete blood count ครับ CBC ถ้าเกิดอันอื่นดูไม่ได้มี
ค่ะเออ
neutrophil ขึ้นเยอะเหมือน
อืม
มีเชื้อแบคทีเรียหรือมี lymphocyte เด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับร่วมกับตัวเกล็ดเลือดต่ำลงนะครับก็อาจจะทำให้นึกถึงอันนี้มากขึ้นนะครับทีนี้เกล็ดเลือดมันก็เป็นตัวที่ทำให้เวลาเลือดออกเล็กๆน้อยๆในร่างกายเนี่ยไปอุดใช่ไหมครับไปแบบสมาน
ค่ะ อา ค่ะ
รอยแผลของหลอดเลือดต่างๆทีนี้พอมันลดลงอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เกิดจุดเลือดออกง่ายขึ้น
อืม
ครับแต่ว่าคำว่าไข้เลือดออกจริงๆแล้วเนี่ยครับคนที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้เสียจากการที่แบบโหเลือดออกเหมือนแบบในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้แบบโอ้โหเลือดเกล็ดเลือดน้อยทำให้เลือดหยุดช้าได้ใช่ถูกต้องแต่ว่าคนไข้เลือดของไข้เลือดออกที่เสียชีวิตเนี่ยเกิดจากที่สารน้ำในหลอดในเลือดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันออกไปตามช่องว่างของร่างกายเหมือน
อา
หลอดเลือดเรามันจะมีรูพรุนเยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้กลไกเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเกิดจากเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันที่ อาจจะมีไซโตไคน์
อืม
นะครับที่หรือคีโมไคน์ที่ไปทำแล้วกระตุ้นให้เกิดหลอดเลือดมันแบบมันมีรูพรุนจากที่มันติดกันแน่นๆนะครับมันก็อาจจะมีรูพรุนเยอะขึ้นแล้วน้ำมันออกไป
ไซโตไคน์คีโมไคน์คือยังไงนะคะอาจารย์
ก็คือสารเคมีที่เม็ดเลือดขาว
อา
สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการสื่อสารกันเป็นแบบเป็นโค้ดของแต่ละอันใช่ไหมครับไซโตไคน์คีโมไคน์ก็เหมือนกับโค้ดว่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นเป็นสารที่ส่งออกไปแล้วเนี่ยหวังผลบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อา
ใช่ไหมครับก็คือจะเรียกเพื่อนมาช่วยกันหรือว่าบอกว่าไม่ต้องมาแล้วพอแล้วก็คือเป็นวิธีการสื่อสารกัน
ค่ะ อา
ของเซลล์ในระยะไกลคิดง่ายๆอย่างนี้ครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเราเป็นไข้เลือดออกเนี่ยสามารถถึงตายได้ถูกไหมคะมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ไปถึงขั้นเสียชีวิตอะคะ
ครับ ครับ ก็คือพอสารน้ำเนี่ยครับออกจากหลอดเลือดสู่ร่างกายนะครับก็จะเข้าสู่ภาวะช็อก
ค่ะ อืม
เพราะว่าสารน้ำมันควรคือส่วนประกอบสำคัญของเลือด
ค่ะ
นะครับเลือดที่เราเห็นเป็นน้ำคือมันก็คือเวลาไปปั่นแยกส่วนก็จะมีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็รวมถึงสารน้ำนะครับซึ่งพอมันออกไปปุ๊บเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยคงความดันไม่ได้นะครับก็ช็อกทีนี้วิธีการรักษาก็คือคุณหมอก็จะต้องพยายามค่อยๆให้สารน้ำคือรักษาให้สารน้ำเนี่ยคงอยู่ที่จะทำไม่ให้เกิดการช็อกนะครับแต่ให้มากเกินไปก็ไม่ได้เพราะถึงเวลาที่เขาหายเนี่ยมันเหมือนจะดูดกลับมาพอน้ำในระบบหัวใจเยอะอีกมันจะทำให้เกิดหัวใจวายเฉียบพลันได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบางคนอาจจะเคยมีว่าลูกๆหลานๆที่เคยเป็นไข้เลือดออกมาคุณหมอจะต้องเจาะเลือดทุกแบบแค่ทุกชั่วโมงเลยเพื่อดูปริมาณเกล็ดเลือดปริมาณความเข้มข้นของเลือดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ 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 อา ค่ะ
ถึงเวลาที่ต้องหยุดหรือปรับการให้น้ำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
เคยได้ยินมาว่าเวลาติดไวรัสไข้เลือดออกติดซ้ำอะค่ะอาการจะรุนแรงขึ้นอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับก็คือเป็นทฤษฎีอย่างนี้ครับคือว่าจริงๆไข้เลือดออกครับมีอยู่4สายพันธุ์
ค่ะ
นะครับซึ่ง4สายพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีความเหมือนความต่างเพราะมันเหมือนกันในแง่ที่ว่ามันก็ยังนับเป็นไข้เลือดออกถูกไหมครับแต่มันก็ยังต่างกันในแง่ที่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยในส่วนอื่นๆทีนี้ระบบภูมิคุ้มกันเราอะครับ
อ๋อค่ะ อืม
มันจำเป็นภาพรวม
อืม
เห็นออกไหมเหมือนเป็น สี่คนเป็นพี่น้องกันมันก็จะมีบางส่วนที่เหมือนกันระบบภูมิคุ้มกันอาจจะจำได้นะครับแต่ส่วนที่ต่างกันระบบภูมิคุ้มกันที่เคยเจอตัวหนึ่งมาแล้วเนี่ยก็จะจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อา
ใช่ไหมครับสมมุติทฤษฎีก็คือว่าตัวที่จำได้เนี่ยนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะบล็อกการเข้าเซลล์ของไวรัสได้นะครับมันเหมือนจะช่วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเซลล์เป้าหมายของไข้เลือดออกเนี่ยมันก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด
อา ค่ะ
monocyte ด้วยหนึ่ง
อืม
dendritic cell วันหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งแอนติบอดี
ค่ะ
ที่ไปจับกับไข้เลือดออกตัวที่2นะครับชนิดที่2นะครับ
ค่ะ
ที่เราคือชนิดที่1เรามีแล้วแหละเราเคยเจอใช่ไหมเราสร้างไว้พอเจอตัวที่2ปุ๊บคิดว่าเป็นตัวเดิมไม่ใช่พอจับแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านกลไกที่จะควบคุมทำลายได้หมดก็เหมือนกับว่าจับมาแล้วเนี่ยส่วน
อืม
dendritic cell หรือ monocyte นะครับเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีตัวรับที่จะจับกับแอนติบอดี
ค่ะ
อีกขาหนึ่งได้ใช่ไหมครับมันก็เหมือนช่วยดึงไวรัสเข้าสู่เซลล์เยอะขึ้น
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการช่วยนำไวรัสเข้ามาสู่ทางลัดเข้ามาสู่เซลล์เยอะขึ้นไวรัสเยอะขึ้นโอกาสอาจจะเป็นรุนแรงขึ้น แต่ทฤษฎีเนี้ยครับมันก็ไม่ได้มีการพิสูจน์อย่างชัดเจนนะครับมันก็เป็นแนวคล้ายๆว่าเป็นข้อสังเกต
อืม อืม ค่ะ
จากการทำวิจัยการเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในหลักจริงๆเนี่ยมันยังไม่ หรือมันยังไม่มีชัดเจนว่าอ่ะคนคนนี้พอติดครั้งที่1แล้วเนี่ยครั้งที่2เขาจะเป็นเพราะจริงๆบางทีเราบอกยากว่าไข้เลือดออกอะเป็นกี่ครั้งแล้ว
ค่ะอืม <chuckles>
ใช่ไหมครับมันไม่ได้แปลว่าครั้งที่2
ค่ะ อืม
คือครั้งที่2คือมันต้องเป็น strain ที่แตกต่างกันด้วยอย่างเงี้ยครับก็มันก็เป็นทฤษฎีที่มันก็ใช้อธิบายได้ส่วนหนึ่งแต่มันก็จะมีคนที่เคยเห็นว่าเป็นไข้เลือดออกเด็กๆเลยอ่ะเด็กๆเล็กๆที่เป็นรุนแรงอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดอายุไม่ถึงขวบนึงเนี่ยจะโดนยุงกัดกี่ครั้งเหรอถึงจะเป็นครั้งที่2ถูกไหมมันก็อาจจะเป็นก็เป็นครั้งแรกเลยก็เป็นได้หรือว่าคนที่สูงอายุแล้วเป็นรุนแรงเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เขาอายุแบบสูงอายุแล้วเขาจะโดนยุงกัดแค่ได้ไข้เลือดออกมาแค่ครั้งหรือ2ครั้งเหรอมันก็ไม่น่าจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือคงมีปัจจัยอื่น
ค่ะ
รวมด้วยแต่ทฤษฎีนี้มันก็เป็นทฤษฎีที่คน เชื่อถือกันอยู่ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเป็นทฤษฎีหนึ่งครับ
แปลว่า ถ้าเราโดนยุงกัดหลายๆ strain เราอาจจะมีโอกาส ที่จะพัฒนาความรุนแรงของโรคไหมคะก็มีโอกาส
ว่า ก็มีโอกาสก็มีโอกาสแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเรา มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนอีกเหมือนที่เราเคยพูดไปเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมาว่า
อา
มันมีปัจจัยหลายๆอย่างในการที่จะบอกว่าใครที่จะเป็นหนักหรือไม่เป็นหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอืม หรืออาจจะไม่เป็นอะไรเลยถ้าแม้กระทั่งเราติดหลายๆ
ใช่ใช่ ใช่
strain
ใช่ไหมครับเพราะว่า เราเองเราก็อย่างพี่เองก็ไม่เคยเป็นไข้เลือดออก
อืม
แต่ก็เราก็เชื่อมั่นว่า มาถึงอายุขนาดนี้แล้วอะคงจะได้รับ
ค่ะ
เชื้อไข้เลือดออกมาบ้างใช่ไหมครับหรือว่าอย่างเฟิร์สเองเคยเป็นไหม
อืม ไม่เคยค่ะ <chuckles>
เห็นไหมก็คือน่ะมันก็คือโอกาสอย่างที่บอกพอพูดถึงทฤษฎีก็คือใน100คนน่ะมีแค่แบบ ประมาณ20คนที่เขาจะมีอาการหรือบางทีมีอาการแล้วหายเองอ่ะเราไม่เคยไปตรวจอาจจะเป็น่ไข้อย่างเงี้ยครับเราก็เป็นไข้เลือดออกแล้วแต่ไม่รู้คิดว่าเป็นไข้หวัดเป็นอะไรธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ใช ใช่ ใช่ อืม ค่ะเมื่อกี้อาจารย์เล่าว่าเราไม่สามารถไปกิน antibiotic เพราะว่ามันเป็นไวรัสไม่ใช่แบคทีเรียแล้วมันมียาต้านไวรัสไข้เลือดออกเลยไหมคะ
ครับ ครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ๋อค่ะ
ครับแต่เรามีวัคซีน
อ๋อค่ะ
ใช่ตอนนี้เรามีวัคซีนออกมาแล้วอยู่2ชนิดด้วยกันที่ approve ในเมืองไทยนะครับก็ตัวแรกรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
approve ไปเมื่อสัก หลายปีมาแล้วอาจจะช่วง ก่อนโควิดนะครับ
อืม
ตัวนั้นเนี่ยมีปัญหาในหลายประเทศ
ค่ะ
นะครับซึ่ง พบว่าจากการศึกษาครับเขาพบว่า
ค่ะ
ควรจะต้องให้ในคนที่เคยติดเชื้อมาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการให้ในคนที่ยังไม่เคยติดเชื้อได้รับเชื้อมาเลยเนี่ยจะทำให้มีโอกาสที่เมื่อได้รับเชื้อเข้ามาจริงๆเนี่ย
อืม ค่ะ
อาการจะเป็นหนักขึ้นเหมือนที่อาจารย์เฟิร์สถามเมื่
อา ค่ะ
อสักครู่ที่เราเขาก็เข้าใจว่าทฤษฎีเนี่ยมัน จากการศึกษาเนี่ยมันน่าจะเข้ากับทฤษฎีนี้เพราะฉะนั้นในหลายประเทศอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ไม่ให้ฉีดแล้วกับวัคซีน
ค่ะ อ๋อ
ตัวนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในไทยเนี่ยก็เข้าใจว่ายังให้ฉีดได้อยู่แต่ว่าเขาก็จะแนะนำในคนที่แบบเด็กอายุ9ขวบขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคาดว่าน่าจะเคยผ่านการติดเชื้อมาแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม อื ม ค่ะ
pain point อันนึงก็คือของไข้เลือดออกก็คืออย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเด็กเล็กใช่ไหมครับรอถึง9ขวบไปแล้วเด็กที่ก่อน9ขวบแต่ทำยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็
อืม
เป็นห่วงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีตัวที่2ที่เพิ่งออกมานะครับตัวนี้ก็
ค่ะ
เป็นอีกตัวหนึ่งที่คือความแตกต่างของ2วัคซีนเนี้ยคือถ้าจะพูดรายละเอียดก็คือว่าตัว base ที่ใช้ทำวัคซีนเนี่ยแตกต่างกันเขาใช้
ค่ะ
ตัวหลักเนี่ยเป็นของ ไข้เหลืองไวรัสก่อไข้เหลืองหรือ yellow fever ไวรัสนะครับซึ่งจริงๆอ่ะเรามีวัคซีนที่ได้ผลดีมากนะครับจาก
ค่ะ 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 ค่ะ
yellow fever ซึ่ง yellow fever ไวรัสเนี่ยนะครับเป็นญาติของ ไข้เลือดออก
อืม
เพราะฉะนั้นพอเอาตัวตรงนั้นมาปุ๊บแล้วเราตัดเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนผิว
ค่ะ
ของโปรตีนที่เป็นส่วนผิวของที่มันจะเป็นตัวที่เซลล์ เป็นเลือดขาวเราจะไปเห็นเนี่ยเอาเฉพาะของไข้เลือดออกมาใส่อย่างเงี้ยครับก็ทั้ง4
ค่ะ
strain เนี่ยก็คิดว่าน่าจะ work แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ work ดีเท่าอย่างที่เราเห็นเพราะว่า
อืมค่ะ
จริงๆแล้วโปรตีนตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันที่ดีในการปกป้องเราในครั้งต่อไปด้วยฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
วัคซีนตัวที่2ที่เพิ่งออกมาเนี่ยครับ
อืม
เขาจะใช้ ตัวของไข้เลือดออกเลยแต่เขาจะไปตัดทำให้
อืม
เหมือนพิการ
อา
ครับแบบแขนขาบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ซึ่งอันเนี้ยมันก็ยังมีโปรตีนตัวอื่นของไข้เลือดออก
ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่ในวัคซีนด้วยซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดข้อมูลไม่ผิดเนี่ยเหมือนก็จะให้ในเด็กๆได้แล้วก็จำนวน
อ๋อ
โดสเนี่ยก็น้อยลงกว่าตัวแรก
อ๋อดีจังค่ะ
ครับ ครับแต่ผลการวัคซีนที่ protect จริงๆเนี่ยดีขึ้นแต่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบโอ้โห น่าจะพึงพอใจแบบป้องกันได้ 100% อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวที่2อันนี้คือแนะนำให้ฉีดในเด็กไหมคะ
ฉีดได้ครับฉีดได้ในเด็กครับซึ่ง
ฉีดได้ แล้วก็ พวกเราก็สามารถฉีดได้เหมือนกัน
จริงๆพวกเราอาจจะไม่
<chuckles> ไม่จำเป็นแล้ว <chuckles>
จำเป็นแต่ใครคือตอนนี้เรายังต้องเสียเงินอยู่นะใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกว่า
อ๋อค่ะ
ถ้าเราเคยเป็นเราอาจจะเคยเป็นมาแล้ว
ใช่
นะครับแล้วเราก็ไม่เคยเป็นมาเลย
อืม
นะครับส่วนตัวเนี่ยจะคิดว่าเราเกิดมาเพื่อบางทีเราเกิดมาแล้วเราระบบภูมิคุ้มกันเราสำหรับตัวนี้ทำอะไรเราไม่ได้
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยเราอาจจะได้ยีนที่ดีจากคุณพ่อคุณแม่ใช่
โชคดี อืม
ที่ว่าสามารถที่จะจัดการไวรัสตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นปัญหา
ค่ะ
อย่างที่ถ้าเกิดหลายคนเคยได้ดูข่าวอย่างดาราใช่ไหมคุณปอทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยครับที่ก็เป็นผู้ชายแข็งแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกิดเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณปออาจจะมีบางอย่างที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดภาวะของภูมิคุ้มกันที่ไปกินเม็ดเลือดของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพออย่างที่บอกพอระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะอืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มันเป็นระบบที่พอถูกกระตุ้นน่ะมันเป็นเหมือนต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันควบคุมยาก
อืม เข้าใจ
นะครับมันอันนั้นเนี่ยก็คือเป็นกรณีที่อาจจะมีส่วนกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งด้วยนะครับปัจจัยอะไรหลายๆอย่างโดยที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันถูกกระตุ้นแบบนั้นแล้วก็หยุดไม่ได้
อืม ค่ะเมื่อกี้อาจารย์เล่าถึงวัคซีนแล้วเรามีถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนเรามีวิธีการป้องกันอื่นๆไหมคะ
ครับ ก็ทั่วไปเลยครับป้องกันยุงกัดใช่ไหมครับก็คือถ้าเราจะต้องไปออกกิจกรรมช่วงกลางวันที่เสี่ยงต่อการยุงกัดคือยุงลายเนี่ยเขาเป็นยุงเมือง
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมันจะไม่เหมือนโรคมาลาเรียที่ยุงก้นป่องเขาเป็นยุงป่าใช่ไหมครับยุงก้นป่องเนี่ยเขาชอบน้ำใสน้ำสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยมาลาเรียมันก็จะอยู่ในเขตป่าเพราะยุงก้นป่องไม่สามารถมาวางไข่หรือดำรงชีวิตในเมืองได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
แต่ยุงลายยุงรำคาญเนี่ยเป็นยุงที่อยู่ในเมือง
ค่ะ
นะครับสมมุติถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะไปอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงถูกยุงกัดจริงๆเราจะต้องทายากันยุงใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดเป็นเด็กๆก็นอนในมุ้งหรืออะไรแบบนี้ครับรวมไปถึงว่าเรา
อืม
proactive ในแง่ของการลดจำนวนยุงใช่ไหมครับเช่นว่าเศษหม้อเศษอะไรต่างๆที่แตกหรือที่เราเก็บอยู่รอบๆบ้านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
เราก็ใส่คล้ายๆเขาเรียกว่าทรายอะเบตใช่ไหมครับไปหรือทำลายตรงนั้นไปเลยหรือว่าถ้าเกิดในเราเลี้ยงสัตว์บัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเกิดเราเลี้ยงปลาอยู่แล้วปลาก็กิน
ค่ะ ค่ะ อา
ลูกน้ำอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าเนี่ยก็พยายามลดแหล่งจำนวนยุงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมุติถ้าเกิดเรารู้แล้วในหมู่บ้านเราเพื่อนบ้านเรามีคนที่เป็นไข้เลือดออกอย่างเงี้ยครับก็แปลว่าเชื้ออยู่ในละแวกนั้น
อืม ค่ะ อา
นะก็คืออาจจะเคยเล่าให้ฟังว่าอย่างที่บ้านนะครับก็เคยมีบ้านคุณลุงที่แบบพอหลานเป็นสักพักหนึ่งคุณปู่ก็เป็นคือเชื้อมันอยู่ในนั้นแปลว่ามันมีการหมุนเวียนของเชื้ออยู่ในยุงอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับครับก็อาจจะเตือนกันว่าอ๋อตอนนี้เป็นไข้เลือดออกอาจจะต้องเพิ่มความระวังมากขึ้นของคนที่
ค่ะ เออ อืม ค่ะ ค่ะ
คนในบ้านเรา
ความชอบของยุงที่มากัดเรา relate กับกรุ๊ปเลือดไหมคะอาจารย์
ก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่นักแมลงอะนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ายุงไหมแต่ว่าส่วนตัวก็เป็นคนที่โดนยุงกัดเยอะคนหนึ่งก็คือเราก็จะมีแบบเพื่อนเราบางคนใช่ไหมไปเที่ยวคนนี้แบบโดนยุงรุมอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่ามันคือสารเคมีที่ร่างกายเข้ามาแต่คิดว่ากรุ๊ปเลือดไหมนะถ้าเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่ากรุ๊ปเลือดไม่น่าจะเกี่ยวเพราะที่บ้านก็คือกรุ๊ปเลือดเดียวกันหมดเลยแต่ว่าเราโดนอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงอาจจะมีอย่างอื่นด้วย
<chuckles> อืม ใช่ๆๆ อืม ค่ะ อืม
นะครับ
หรือว่าคนอ้วนคนผอมไขมันอะไร
คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะยุงพวกนี้มันก็น่าจะเซนส์กับสารเคมีมากกว่าที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ธรรมชาติของแมลงครับ
อ๋อ ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นใช้สารเคมีที่ป้องกันแน่ๆดีกว่า
ครับ ใช่ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าก็คือเดงกีไข้เลือดออกเนี่ยครับมันก็เป็นโรคที่รุนแรงแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเปอร์เซ็นต์ของการที่เกิดความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเลยยิ่งถ้าเกิดเราอยู่ใน
ค่ะ อืม
สถานในเมืองที่เราถึงสถานพยาบาลได้ง่ายเนี่ย
ค่ะ
ก็อัตราการตายค่อนข้างน้อยครับ
อา
แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับแบบห่างไกลใช่ไหมกว่าจะเข้ามาถึงโรงพยาบาลได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราก็อยากให้งานวิจัยมันก็จะไปในแง่นั้นเรื่องการวินิจฉัยการบอกว่าความรุนแรงคนไหนจะเป็นรุนแรงหรือไม่รุนแรงเพราะคนที่เป็นรุนแรงเป็นคนที่เราจะต้องให้ความระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอีกอันหนึ่งค่ะอาจารย์
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเคยติดมาแล้วค่ะเราตรวจเลือดเรารู้ได้ไหมคะ
ตรวจได้ครับก็คือตรวจ ก็ตรวจแอนติบอดีใช่ไหมครับเพราะ
ค่ะ
อย่างที่บอกคือหลักการของ การฉีดวัคซีนก็คือฉีดให้เรามีแอนติบอดีใช่ไหมก็เหมือนโควิดนะครับก็ตรวจว่ามีภูมิหรือไม่มีภูมิที่เขาใช้กันครับเราก็จะตรวจได้ว่าเรามี
ค่ะ ค่ะ อา
แอนติบอดีต่อไข้เลือดออกหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตรวจไปมันก็ไม่ได้บอกอะไรถูกไหมครับสมมติในคนที่
ค่ะ
คนไข้ที่มาถ้าเกิดเราตรวจแอนติบอดีมันก็จะมี2ชนิดนะครับ IgM กับ
ค่ะ
IgG ใช่ไหมครับ IgM ถ้าลงลึกหน่อยก็ IgM ก็คือบอกว่ามีการติดเชื้อในช่วงนั้นแหละใช่ไหมครับแต่บางที
ค่ะ
IgM ก็ขึ้นช้า
ค่ะ
นะครับหรือบางทีกว่าจะขึ้นนะครับถ้าเกิดขึ้น IgM มาก็บอกได้
อา
ครับแต่ถ้าเกิด ขึ้น IgG มาอย่างเดียวนี่ก็บอกไม่ได้แล้วว่าเป็นของเดิมหรือว่าเป็นอันใหม่มาอะไรเงี้ยซึ่งการตรวจเนี่ยเขาก็จะตรวจแอนติเจนร่วมด้วยครับซึ่งแอนติเจนที่เขาตรวจก็คือโปรตีน
อืม ค่ะ
NS1
ค่ะ
นะครับก็จะตรวจส่วนใหญ่ก็จะตรวจร่วมกันไปเลยเพราะมันก็จะมีบางกรณีที่มันขึ้นอยู่กับวันที่เขามาหาเราด้วยใช่ไหมครับเพราะแอนติบอดีมันก็ใช้เวลาในการสร้าง
อา อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไอตัวแอนติเจนน่ะมันเป็นตัวไวรัสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะตรวจพบได้ก่อนถ้ามีนะครับแต่บางทีกว่าคนไข้จะมีไข้อะไวรัสมันต้องใช้เขาเรียกว่าระยะฟักตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบระยะฟักตัว1สัปดาห์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่า1สัปดาห์กว่าคนไข้จะมีรอ3วันคุณหมอยังไม่คิดยังไม่แน่ใจว่าเป็นไข้เลือดออกไหมกว่าจะเจาะเลือดเพราะการเจาะเลือดมันก็คือเข็มที่มันก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะบางคนก็ไม่ชอบถูกไหมครับให้ต้องมาเจาะเลือดมาอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วยิ่งเด็กๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืมๆ อืม อืม ใช่ๆค่ะ
นะครับเราก็ไม่อยากที่จะต้องทำแต่ว่าพอรอ3วันก็10วันแล้ว
อืม
ตัวแอนติเจนมันก็อาจจะลดลงในระดับที่ตรวจไม่เจอ
ค่ะ
นะครับหรือว่าบางคนอาจจะรอ 4-5 วันอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งนานไปอีกตอนนั้นแอนติบอดีอาจจะขึ้นแล้วอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ อา
วิธีการวินิจฉัยมันก็จะร่วมกันสองแต่ครั้นที่อยู่ดีๆอยากจะไปตรวจดูไม่เคยติดไหมมันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ทำให้เรารู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยสรุปก็คือจริงๆก็ไม่ได้อันตรายมากแต่ให้ป้องกัน
ใช่ครับเรื่องยุงเป็นหลักคือถ้าเกิดเราไม่โดนยุงกัดยังไงไข้เลือดออกก็ทำอะไรเราไม่ได้
นะคะ เรื่องคุณเป็นหลัก แย่
ถูกไหมครับแล้วก็ เรื่องยุงลายเนี่ยนอกจากไข้เลือดออกอย่างที่บอกนะมีไข้ปวดข้อยุงลายด้วยนะครับแล้วก็ไข้ซิก้าด้วยซึ่งเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าใน
ใช่ ตอนต่อไป
อันถัดไปนะครับเรื่องยุงนี้ยังมีอีกเยอะคือไวรัสที่นำโดยยุงเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า
ใช่
arthropod borne คือไวรัสสามารถนำโดยได้แมลงไม่ใช่ยุงอย่างเดียวด้วยมีเห็บมีอะไรอย่างเงี้ยได้หลายอย่างซึ่งมันก็เป็นความ
ค่ะ อืม
น่าทึ่งของไวรัสที่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้ในทั้งสัตว์ที่เป็นแมลงอ่ะที่มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือสัตว์มีกระดูกสันหลังอ่ะกับเซลล์สัตว์ที่อย่างคนเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
หรือเซลล์สัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆเนี่ยครับเซลล์ของแต่ละชนิดไม่เหมือนกันแต่ไวรัสมีอยู่แค่ 11 โปรตีนเท่านั้นเองอ่ะแต่เขาสามารถทำได้นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจใครอยาก
อืม ใช่
ศึกษาเชิงลึกนะครับก็มาเรียนกับพวกเราใช่ครับ
มาเรียนกับเรา <chuckles> ใช่ค่ะ
ก็มาเรียนกับเราได้ครับนอกจากคือถ้าไม่อยากเรียนเต็มคอร์สแล้วก็มีคอร์สออนไลน์
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแบบว่าก็มาเรียนเฉพาะเรื่องไวรัสอย่างเดียวเลยมีความรู้ก็สามารถที่จะ
อืม
ไม่เวลามีใครรอบตัวไปเราจะได้ไม่ตื่นตระหนก <laughs> ว่าเป็นยังไง
ค่ะ หรือใครอยากมาทำงานวิจัยกับเราก็
ครับ ใช่ก็สมัครมาเรียนได้เลย
ยินดี โอเค ก็วันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไวรัสไข้เลือดออกจากอาจารย์อย่างมากเลยนะคะต้องขอบคุณอาจารย์จตุรงค์มากๆเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังแล้วก็ฝากก่อนจะไปวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ช่อง Microbiology Channel ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าในอนาคตเราจะพูดเกี่ยวกับไวรัสตัวไหนแบคทีเรียตัวไหนเนี่ยก็รบกวนช่วยคอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดี